สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
พวกเรา ActFool
ะพวกเรา ActFool
ActFool Channel
Channel แล้ววันนี้นะคะมาอยู่กับศิลปินคนโปรดของอีฉันเองนะคะ
Channel
คือใครคะทุกคน
ยัง
YOUNGOHM
Motherfucker
กับเพลงที่มีชื่อว่า
อะไรอ่ะ
ใจฉันจะตามเธอไป
อืม
อืม
ชื่อเพลงก็แนวสนุกดีนะแต่เขา
อ่า
ก็ก็น่าสนุกนะ
ก็น่าจะสนุกอยู่นะ
จริงๆเขาเคยออกเพลงมาแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งออก เอ็ม วี
ภาพปกมากูก็แบบภาพคุณหนูซะแล้ว
อืม ใช่เหรอ
ภาพคุณหนูนี่นี่ไงก้นนี่ไง
นี่ไงภาพซีนแรกไง
อืม
นี่
น่าจะอยู่สระน้ำปะ
มาอย่างนี้ อาจจะใช่
ฉันเก็บว่าน่าจะอยู่สระน้ำเออ
หรือไม่ก็ออกมาจากออนเซ็นหรือเปล่า
อยากได้ว่ะผ้าเนี่ย
เออ
เลิศเนาะ
อาจจะทำขายนะ
เลิศเลิศ
เออเออเออไปดูกันไปไปไป
ไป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 ดูไปเลยไปเลย
ไป
เออ
Motherfucker จริงนะอุ้ยสระน้ำปะวะ
สระน้ำแหละ
มันดูร่มๆเนาะสระน้ำ
สระน้ำของพวกพังหรือเปล่าดูดิทรงผมเลยโดนน้ำไป
เช่ารองเท้า
ออนเซ็นเหรออ๋อไม่เฮ้ยเห็นปะผนังอะ
ใช่โอ้
อุ้ยสีสวยว่ะสีแบบ mermaid มากเลยอะ
อันนี้นึกถึง เอ็ม วี ของใครนะ
ต่างชาติอะ
ไทเลอร์สวิฟต์วะไม่ใช่จำไม่ได้เหมือนกัน
อุ้ย
พีจีเหรอ
ใช่
โอ
เฮ้ย้
ปลาน่ากิน
ปลากระพงแบบเก๋
อืม
ๆโอ้
อืมอือหือ
อืมชอบที่ปิดลงสีชมพูอืม
ไม่มีแพ้ด้วย
<laughs>
โอ้
<laughs> น่ารักว่ะ
แพ้ อืมว้าว
หืม
อืม
โอ้ my god
ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่เป็นกำลังใจ
อุ้ยฟันหล่อด้วย โคตรปั่น
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงใจฉันยังตามเธอไป
เออ
ชอบสีว่ะ
แค่เพียงต้องการให้เธอได้อยู่ตรงนี้นานๆฉันเข้าใจดีเมื่อมีความรักก็ต้องมีทรมาน
อ๋อแล้วเขาลมได้เลย
I need you now but I need you now I really need you right now
ก็เก๋เกิน ในเดอะซิมอ่ะ
อืม
อ่า
เออหรือเขาแบบไอ้นี่เดอะสิบวะ inspire จากนั้นปะ
เศร้าเศร้าเศร้า
เออไม่เอาพี่ทะลัก
เออ
อืม
ฉลามเว้ย
ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป
โอ้ยมีออร่าความร้อนขนาดนี้หัว ไม่
ลงไปฉันร่วงหล่นลงไปในความมืดมนเธอคงจะมองหมดแต่ฉัน
ละลายแล้วนะ
เต้นในน้ำยากมากเลยนะ
ใช่
เธอได้
เขาระบำไหมเหรอ
ระบำใต้น้
เอออู้
ขอบคุณที่เธอนั้นคอยอยู่
อู้ สีนี้อะ อู้
ำโนรีผมด้วย
จะเป็นยังไงใจฉันยังตามเธอไป ทุกทุก I need you
นึกถึงเคบับเลยอะ
I need you right now. I really need you right now. I need you now. I need
นี่ตัวปั่น
now. I really need you right now.
นะ
I need you right now.
อะไรนะ
มีฉลามด้วยเนาะ นั่นคือเส้นวิกเหรอ อ่ะ
ถอดเสื้อมาเช็ดเหรอ
วิชวลแน่นอน
ฮะ
เมื่อกี้นี้คือโปรดิวเซอร์เหรอหรือยังไงนะ
อืม ชอบความให้เครดิตนี่เขาให้เครดิตใช่ไหม
ใช่แหละ ดูดิชื่อบ่งบอก
เลิศว่ะชอบการให้เครดิตนี้
อืม มีแพะ
reference ด้วย
แพะมีเครดิตไหมอ่ะ
อืมจากไหนอะจากค่ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เพลงดีมากน่ารักมากแล้วฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนเพลงแบบเก่าๆอ่ะอารมณ์ feel คล้ายๆอันนี้ไม่ได้บอกเหมือนกันนะแต่คล้ายๆของ Polycat ปะ มัน feel เดียวกันปะ
คล้ายๆ ใช่คล้ายๆ
เออมันเป็นสไตล์เพลงที่คล้ายๆกัน
มาจาก synth-pop ยุคแปดสิบอะไรอย่างงี้แต่ของ
อืม
YOUNGOHM จะมีความคล้ายๆ Japan มีความญี่ปุ่นอะ
อืม
หลายๆเพลงที่เขาอัลบั้มเนี่ยเขาทำแปดศูนย์แทบจะทุกเพลงอืม
อืม มันเป็นอัลบั้มที่ฉันชอบมากฉันรู้สึกมันฟังแล้วมันละมุนตุ้นมันเพลินมันสบาย
อืม อืม อืม
อ่ะเพลงเนี้ยยอมรับตรงๆว่าก่อนออก เอ็ม วี อ่ะฉันฟังบ่อยมาก เอ็ม วี ทำดีนะถึงแม้ว่าเราจะมีความงงๆนิดหน่อยว่าเอ๊ะเขาจะเล่าถึงเรื่องอะไร
อืม
อืมเขาเน้นความจอย
อืม
เออแต่ว่า
ใจจอย
เอ็ม วี ทำดีอ่ะ
อืม
อืม
เราอาจจะต้องไม่ต้องลงทุนนึกว่า เอ็ม วี เขาทำเพื่ออะไร
อืม
อืม
ก็ได้เราแค่รู้สึกว่าเออ เอ็ม วี เขามัน smooth อะมันแบบมีอะไรให้ดูมันมีอะไรให้
อืม อืม
ไม่น่าเบื่อแล้วก็สี
ว้าว ไม่น่าเบื่อ
อืม
โทนสีภาพสวยมาก
อือฮึ
อืม
มีความแบบพาสเทลอะไรอย่างนี้
เขาทุ่มทุนอยู่นะกับการทำ
อืม
เอ็ม วี แต่ละอันซึ่งอันนี้ visual เยอะมาก
อืม
อืมสำหรับ เอ็ม วี นี้ visual เต็มไปหมดเลย
prop ก็เยอะ
พ็อปเยอะมากนักแสดงก็เยอะสิ่งที่ชอบที่สุดใน เอ็ม วี นี้คือน้ำในน้ำที่มีฉลามในกิมมิกมันมีฉลามผ่านอยู่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
อ๋อ
อ่าน่าจะไม่เห็น
ว่าเขาสอดแทรกเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่เขาก็ยังมีอยู่อ่ะ
อืม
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 เออซึ่งมันก็เก๋ดี
อืมเขาซ่อนอะไรใน
อืม
เอ็ม วี เยอะมากๆเลยอะเออไป
อือฮึ
อืม
ดูแล้วก็คือแบบถ้าไปดูอีกก็จะเห็นหลายๆ
อืม
ตรงหลายๆแก๊กที่เขาซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อืม
ฝากไว้ด้วยนะคะกับเพลงนี้ใจฉันตามต่อไปของYOUNGOHMค่ะแล้วใน อี พี หน้านะคะเราจะ react เพลงอะไรทุกคนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยมาจอยมาแชร์กันได้และถ้าคอมเมนต์ของใครถ้าเยอะสุดๆเพลงไหนเยอะสุดเราก็จะเลือกเพลงนั้นค่ะมา
อืม อืม
react ค่ะทุกคนค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย